ลักษณะร้านค้าแถวนี้นะก็จะมีเอ่อแท่นปูนอะไรเนี่ยมาวาง ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ กั้นระหว่างไม่ให้ไม่ให้มากามาจอดรถนะ แต่อีกประโยชน์หนึ่งที่ผมเห็นเนี่ยเออมันก็สวยดีนะเพราะว่า มันเป็นลักษณะของหินที่มัน ใกล้เคียงกันหมดนะเป็นสี่เหลี่ยมๆนะนั่งได้ด้วย อันนี้วิถีทัวริง
เป็นย่ามเลย
อันนี้ลักษณะคล้ายๆโชคครับ
โชคโชคโชค
แต่
เอาไว้โดดบันไดเปล่าวะ
แต่คิดว่าไม่น่าไม่น่ามีโชคเพราะมันมันรับน้ำหนักโดยตะเกียบนะอาจารย์ อ๋อผมรู้แล้ว ถ้าอย่างนี้ไม่รู้ละ ก็เป็นพื้นที่ของจตุรัสอิหม่ามนะครับก็ในจตุรัสเนี่ยก็มีหลายๆอย่างเนี่ยที่น่าสนใจเนี่ยรวมอยู่ในที่แห่งเดียวกันก็ เป็นทั้งมัสยิดนะของประชาชนแล้วก็ของกษัตริย์นะอยู่คนละฝั่งกัน แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นลานคล้ายๆกับลานกิจกรรมลานพักผ่อนหย่อนใจ คล้ายๆสนามหลวงบ้านเราครับแล้วก็รอบๆเนี่ยก็มีบาซ่าไว้เออเป็นตลาดขายของ ตอนนี้ผมอยู่ในตลาดไนท์บาซ่านะครับ เดินเข้ามาข้างหลังนี่ครับ คนปั่นจักรยานยังใส่สูทเลยครับผมส่วนมากจะเป็นพวก เครื่องประดับครับ เครื่องประดับตกแต่งบ้านหรือว่าอะไรครับน่าจะขายพวกนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ย นี่ดูคนใส่สูทขี่จักรยาน โอ้หายากหาดูยาก นะครับที่นี่เขาสุภาพ แน่ เจอเห็นหน้าตาคนไทยเราคล้ายๆจีนไง หนีห่าวหนีห่าวสวัสดีอย่างเดียวเลย โอ้อันนี้นะ ผมเห็นก็ขายกันเต็มเลยแล้วผมไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรเหมือนกันน่าจะไปตั้งโชว์นะ ถ้าเดินสุดจาก ตรงนี้ไปถึงตรงนู้นนะ บอกประมาณสองกิโลเลยครับ นี่มอไซค์นี่ฮิตมากส่วนที่อิหร่านนี่จากที่รับรู้มานี่ผู้หญิงทุกคนนี่ ต้องใส่เสื้อคลุม ให้ถึงเลยสะโพกนะครับแล้วก็มีผ้าคลุมหัว โอเคผมเจอเหมือนเป็น ที่สูบบารากุนะครับโหมีหลายแบบมากเลย แล้วแต่ชอบเลยครับ ลายนี่เพียบ อืม นะมีหลายแบบมากมายลายเก๋มาก เก๋มากเลยครับอืมแล้วแต่ชอบเลยเนี่ย ใครมาเนี่ย ยอด ผมไม่ดูดนะผมไม่ดูดแต่ว่าผมเห็นเพื่อนบางกลุ่มเนี่ยเขาดูดกัน อ่ะทีนี้เราเดินมาถึงจุดที่เป็นทางเข้าของ มัสยิด เอ่อผมจะใช้คำพูดว่าเป็นเหมือนมัสยิดหลวงนะฮะ เพราะเมื่อกี้ผมเข้ามาแล้วมันเปรียบเสมือนแบบ เหมือนวัดพระแก้วอ่ะเป็นวัดที่ ที่ให้กษัตริย์ที่ให้เออวัดหลวงอ่ะให้กษัตริย์ใช้งานอย่างเดียว ก็สำหรับใครที่ต้องการความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ มัสยิดเอ่อที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับ ก็ตามเข้าไปดูใน YouTube เลยครับรายการสองคนสองประวัติศาสตร์ของอาจารย์เดวิดและก็อาจารย์สลันนี้ได้บรรยายไว้ครบถ้วนหมดแล้วนะครับก็ยังไงก็ติดตามกันเข้าไปดูทาง YouTube นะครับ เห็นเขาเปิดน้ำพุพอดีเลย กลางกลางสระน้ำเลยฮะอ๋อมันมีมันมีติ่งมันมีติ่ง เดี๋ยวผมแวะก่อนอันนี้มันตรงไปมันไปต่อได้ทีนี้นี่นี่ ทีนี้ผมลอง แวะเข้า เอ่อไปในติ่งอะไรสักสักอย่างนี่มันจะเป็นร้านกาแฟนะครับ นี่ผมสั่งเอ่อ black coffee honey เหมือนจะไม่มีเลยสั่งเอาอะไรที่มันง่ายๆเป็นเอ่ออเมริกาโน่ไอ นะอยากกินอะไรเย็นๆ ก็น้ำแข็งไม่เต็มแก้วนะครับ แต่ก็เข้มข้นดีเหมือนกัน อ่าประมาณนี้ จริงๆน้ำแข็งมันประมาณนี้ ผมดูดผมดูดไปหน่อยนึง ตอนนี้ผมเห็นคนในรูปนะอยู่ในร้านกาแฟ เออมันคล้ายๆดีเอโก้มาโรน่าแต่ไม่รู้ว่าใช่ป่ะนะเดี๋ยวลองมาดู ผมไม่รู้ว่าเป็นใครเหมือนกันนะมันคล้ายๆดีเอโก้นะ ถ้าดีเอโก้ทำท่านี้นี่ก็สงสัยจะปวดหัวอะไรสักอย่างหนึ่งไง อาจอาจจะกินกาแฟเกินไปเกินขนาดก็ได้นะ